เดี๋ยวเราเอาไปผัดกับไก่เม็ดมะม่วงกันค่ะ ทอดไก่เสร็จแล้วจ้า ไก่ Sirin ไม่ได้ทอดแบบแห้งๆนะ เพราะไม่อยากให้ไก่มันแข็ง แบ่งไว้เป็น ห่อๆแบบนี้นะคะ ห่อละ5กล่อง เดี๋ยวจะผัดทีละ5กล่อง ก็แบ่งไว้แบบนี้ก็จะได้ง่ายแล้วก็เร็ว ก่อนลูกค้ามา 45 นาทีเราค่อยผัดค่ะ มีปอเปี๊ยะกุ้งด้วย วันนี้ขายพอกรุบกริบกรุบกริบ
Passe devant la télé.
<laughs>
Dès que je rentre, on fait Ah, maman, je vais regarder, maman. Non, mais hey.
เม็ดมะม่วง Sirin ไม่ได้ทอดนะคะ Sirin เอาไปใส่เตาอบนะคะ ให้เขากรอบ อันนี้ซอส Sirin ตีน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซอสในนี้มี น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาล เหล้าจีน ซีอิ๊วขาว พริกไทย แล้วก็อันนี้กระเทียมเจียวค่ะ มีลูกค้าโทรมาเมื่อกี้ เขาขอมาเอาก่อน 4 กล่อง เดี๋ยวทำให้เขาก่อนเลย ลืมชิม อร่อยแรง มาแล้วค่ะนำเหนอ นำเหนอ ของใหม่มาอีกแล้ว อย่าเพิ่งว่า <laughs> อย่าเพิ่งบ่น ทำไมถึงสั่งกล่องใหม่มา นี่ สวยงาม โชว์ก่อน โชว์ก่อน กี่โมงแล้วเนี่ย ตายแล้ว จะเอาใส่ข้างไหนดี เลือกไม่ถูก ใส่ข้างไหนดีเนี่ย ข้างเล็กข้างใหญ่ น่ากินมาก ใส่ข้างใหญ่ไปเลยจ้า โอ้ยตายแล้ว น่ากิน น่ากินอีกแล้ว Sirin โอ้ยสวยจริงๆ น่ากินสุดๆ กล่องน่ารักมาก กี่คน สอง ปอเปียะสอง ต่อไป2กล่อง Sirin เอาเม็ดมะม่วงคลุกซอสนะคะ เพราะว่ากระทะแรกเมื่อกี้หาเม็ดมะม่วงไม่เจอใส่ไปตั้งเยอะ Sirin ผัดทีละ 5 กล่องนะคะ เวลาผัดอันนี้ Sirin ชอบให้มันเกรียมเกรียมนิดนึงนะคะมีกลิ่นไหม้นิดๆติดกระทะอ่ะ อร่อย มันหอม
Maman,
ครับ
j'ai retrouvé fleur, maman. La fleur, elle était dans fleur, maman.
อ๋อเอาไปเสียบไว้เหมือนเดิมลูก
Mince.
เอาไปหนีบไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ งามเพราะว่าแพ่แว่ สวย มีกล่องใหม่มันเหมือนมีของเล่นใหม่ยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก มาค่ะมาดูค่ะงามขนาดไหนเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย เปิดไมค์หรือเปล่า เปิดไมค์เนาะไม่ลืมเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อน เดี๋ยวมาบอกก่อนว่าไอ้ ไก่ทอดผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยคะ เนี่ยนะ ใส่ไก่ประมาณ 100 กรัม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะชิ้นใหญ่ๆ ใส่ไก่ใส่ผัก 300 กรัม จะใส่ผิดข้างอีกแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 ชิ้น ใส่ทุกอย่างอ่ะ 300 กรัม ใส่ผักเยอะนะ Sirin ใส่หอมใหญ่เยอะ มันหอมมันหวานผัดแบบเนี้ย มีเขียวๆหน่อยเขียวๆ น่ากินมากอ่ะ ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แยกกันนะคะ เพราะว่ากระทะแรกหาเม็ดมะม่วงไม่เจอเลยไม่รู้อันไหนได้เยอะได้น้อย ก็เลยผัดเม็ดมะม่วงแยกต่างหาก เอาเม็ดมะม่วงไปคลุกซอสเนาะเมื่อกี้ดูกันแล้วเนาะ จุกจุกจุก บางคนลูกค้าบางคนเขาก็กินเยอะ บางคนเขาก็กินน้อยเนาะ เราก็ให้ปริมาณที่เหมาะสมไป ถ้าคนที่กินน้อยๆเขาก็จะกินได้2 ครั้งแหละ <laughs> แต่ถ้าคนกินเยอะก็อิ่ม อิ่มตื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหลือ เท่านี้ กินเท่านี้ <laughs> ใส่หน้ากากเพราะพูดเยอะกลัวน้ำลายตัวเองกระเด็นลงกับข้าว อู้อะไรหล่นลูก เสียงดังขนาดนั้นยังบอกไม่มี ดีนะหุงข้าวเผื่อไว้ ลูกค้ามาสั่งเพิ่มอีก2กล่อง โนเอ ลูกค้ามายังลูก อ๋อเหรออ่ะบง Bonjour madame, comment ça va? Quatre plats Vietnam. Quatre plats Vietnam. ปิดก่อน สี่ How much?
Tu veux?
Oui.
On oublie au micro-ondes.
Oui.
J'ai reçu l'assurance pour la machine.
Oui.
73 euros.
Seulement, bah, c'est pas grave.
C'est mieux que rien. Mais la machine, on l'a eu en 2016.
Oui.
On perd 10% par an, donc moins 60%, 370 moins 60%, tac, tac, tac,
D'accord.
moins 75 euros de machine. En fait, j'enlève plein de trucs, il n'y a plus de presque.
D'accord. C'est Pas grave. เดออันนี้เอาไปแล้ว อันนี้เอาไปแล้ว อันนี้เหลือนะคะ ได้อีก1กล่อง เดี๋ยว Sirin จะลงเพจว่ามีคนเอาไหม
1, ça fait 1.
ถ้ามีคนเอาก็ขายนะคะ กับปอเปี๊ยะกุ้ง4อัน
1 fois 1, ça fait 1.
ถ้ามีคนเอาก็ขาย แต่ถ้าไม่มีก็กิน อันนี้เหลือไก่อยู่เท่านี้นะคะ เดี๋ยว Sirin จะทำกับข้าวให้ลูกก็เอาเนี่ยแหละที่เหลือนั่นแหละผัดรวมกัน ราดข้าว ได้กินอิ่มหนึ่งมื้อ
J'achète une glace.
ซอสนี่เดี๋ยวเรารีบเอาไปใส่ตู้เย็น มาค่ะ มาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ ที่ Sirin จะเล่าให้ฟังถึงกล่อง ตัวใหม่ใบนี้ เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามกันมาคงจะสงสัยและก็ถามกันอีกพี่ Sirin มีกล่องตั้งเยอะแล้ว ซื้อมาอีกทำไม อันนะ ถ้าเราใส่น้ำลงไปแล้วอะแล้วลองเทปิดฝาลองเทดูน้ำมันจะหกออกมาไหมเนาะเรามาทดลองพร้อมกันเลย